สวัสดีครับวันนี้มา ทำอาหารกับเชฟเวชนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำเป็น ข้าวผัดต้มยำกุ้ง นะครับเชฟจะพามาเป็นข้าวผัดต้มยำกุ้ง ข้าวผัดต้มยำกุ้งก็เป็นเมนูที่ คนนิยมชอบทานนะครับ ส่วนผสมของข้าวผัดต้มยำกุ้งนะครับ จะมีตะไคร้นะครับตะไคร้ที่ซอยนะครับซอยเป็นแว่น ซอยบางๆนะครับตัวนี้คือผัดกับข้าวแล้วทานได้เลยนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับเป็นข้าวผัดต้มยำกุ้งนะครับแต่ผมจะไล่ไปทีละตัวนะครับ ต่อไปก็เป็น ตัวนี้เป็น
ผักนะ
ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดซอยเป็นเส้นแบบนี้นะครับก็คือทานไปกับข้าวได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหอมนะครับหอมแดงนะครับ หอมแดงซอยบางๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับจะเป็นตัวนี้เป็นข่านะครับตัวนี้ข่าคือเราหั่นเป็น
ต่อไป
บางๆเล็กๆซอยเป็นเส้นๆก็ได้ครับตัวนี้ทานไปกับข้าวเวลาเราผัดไปพร้อมกันนะครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็น พริกเผานี่ครับ ต้องใส่พริกเผาด้วยนะครับพริกเผาประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ
ต่อไปก็เป็นพริกนะฮะ
แล้ว พริกตัวนี้ก็คือเป็นพริกแดงจินดาคือตำให้ละเอียด ใส่น้อยใส่มากอยู่ที่เราชอบเผ็ดนะครับชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด แล้วก็ตอนนี้เราจะมาทำเป็นข้าวผัดต้มยำ กุ้ง หรือกุ้งหมึกนะครับตัวนี้เป็นกุ้ง
แล้วก็ถอดตูกออกมาด้วยนะครับ
โอเคนะครับต้มยำกุ้งหมึกนะครับ
อย่าให้แมงวันตอมเดี๋ยวกินไม่ได้
เดี๋ยวเรา มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เอาชี้ถือกล้องแล้ว ถือกล้องแบบนี้โอเค เอาชี้เป็นคนถือกล้องไม่เฉย นะครับ ยกขึ้นต้องสูงลูกแบบนี้ เรา ก็ติดแก๊สก่อน เตาก่อน นะครับเราเริ่มติดเตากันได้นะครับ ติดเตานะครับ ต่อไปก็เราก็เอาน้ำมันนะครับ น้ำมันลงไป น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันประมาณ1ช้อนตวงนะครับ1ช้อนตวง ต่อไปเราก็จะเอาเครื่องมันนะครับเครื่องทุก ที่เราเตรียมไว้นะครับโอชิไม่ต้องจับลูกถ่ายเฉยๆนี่ครับลงไป ตัวนี้ลงไป
แล้วก็หัวหอม
ใช่แล้วก็
แล้วก็พริกเผา
ตะไคร้แล้วก็ข่านะครับ แล้วก็พริกเผา
แล้วก็พริก
แล้วก็พริก นะครับ
แล้วก็
อย่าเพิ่งตัวนี้เอาไว้ก่อนลูกตัวนี้ นะครับ
โหน่ากินมากเลย
นะครับ เราก็ผัดนะครับ ผัดให้มันหอม นะครับ พอมันหอมปุ๊บเราก็ใส่พวก นี่นะครับใส่กุ้งลงไปกับหมึกนะครับกุ้งกับหมึกลงไป
ใส่กุ้ง ถ้ากุ้งเสร็จหมึกเสร็จแล้ว แล้วก็ถอดตูกออก
นะครับเอามาใกล้ๆลูกส่องดูใกล้ๆโอเคไอ้แค่นี้พอนั่นแหละ อยู่เฉยๆดิกล้องอะอยู่เฉย โอเค เราก็ใส่น้ำซุปนะครับใส่น้ำซุปเข้าไป
โอ้ยควัน
น้ำซุปลงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ปรุงรส ถือกล้องดีๆลูก ปรุงรสใส่น้ำปลานะครับนี่น้ำปลา1ช้อนตวง
แล้วก็
ใส่น้ำมะนาว1ช้อนตวง แล้วก็ตามด้วยชูรส1ช้อนชา แล้วก็
หนึ่งช้อนชา น้ำตาล
น้ำตาล 1ช้อนชา
หนึ่งช้อน แล้วก็โคลน
ครับ เร่งไฟนิดนึง
หมึกกับกุ้งใกล้สุกแล้วนะ
โอเคเร่งไฟนิดนึงนะครับ จับดีๆกล้องลูกตากล้องจับดีๆลูก เดี๋ยวท่านผู้ชมมองไม่เห็น
หนึ่งช้อนตวง ใส่นมลงไป
นี่ครับพอมันเดือดแบบนี้เราก็ใส่นมลงไปนะครับใส่นมไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ นมประมาณ1ช้อนโต๊ะ
โอ้โห หนึ่งช้อนโต๊ะทำไมเยอะจัง
1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะนะครับ
จิ้มกับข้าวได้คนลาวอะ
ชี้ไม่ต้องพูดเลยลูกอย่าพูดแทรกไม่เอา
น่ากินมากเลยนะ
นี่ครับเราชิมดูก่อน เราชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
พ่อชิมด้วย
พอรสชาติได้ รส ถือไว้ดีๆ พอรสชาติได้แล้วเอาข้าวลงไปนะครับ
คลุกข้าวนะ
ใช่ ข้าวลงไปผัดให้มันเข้ากัน
ยังข้าวผัด <laughs> ยังข้าวผัด
นะครับ
แล้วคนจะกินยังไงล่ะ
ผัดให้เข้ากันนะครับ
บอกแล้วคนจะกินยังไงล่ะ
ผัดให้แห้งนะครับแห้งนิดนึง นี่ครับ
แห้งเสร็จปุ๊บก็ ใส่ถ้วยนะ
ใช่ใส่ถ้วย
พริกกระเด็นเข้าตา
กล้องอยู่เฉยๆดิอย่ายกเยก อย่ายกเยก นะครับ
ชิม พ่ออยากชิมอ่ะ
มันอร่อยแล้วพอชิมอร่อยละ
ชิมหน่อย
นี่ครับ ดูนะครับโอ้โห
โอ้โห ท่านผู้ชม
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
น่ากินมากเลย
เดี๋ยวเราจะ มันก็เป็นเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ถ่ายตอนใส่ถ่ายตอนใส่ นี่นะครับ
โอ้โห ชิมบ้าง อุ๊ย อะไรโดนกล่อง
นะครับ
ชิมบ้างดิ
นี่นะครับ
พ่อชิมบ้าง
นี่ เป็นข้าวผัด
ขอชิมหน่อยชิมหน่อย
เดี๋ยวพ่อช้อนให้เดี๋ยวเพิ่ง ตัวนี้นะครับ
ชิมชิม
โอ้โห รสชาติมันจะมาครบหมด จะมีพวกตะไคร้เครื่องสมุนไพรที่เราทำต้มยำนะครับ จะอยู่ในนี้หมดนะครับ จะอยู่ในนี้หมด
ทำไมไม่ใส่
ก็คือเราทานได้หมดทุกอย่างที่เราใส่ไปนะครับ เราจะไม่ได้ทำเป็นชิ้นใหญ่ ก็คือเราจะทำเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็ผัดรวมกับ ตัวน้ำต้มยำนะครับผัดรวมกับนี่ครับ
มา
นี่นะครับ ข้าวผัดต้มยำกุ้งนะครับ จะหอมรสชาตินะครับจะอยู่ที่ เปรี้ยว แล้วก็เค็มหวานนิดๆนะครับ แล้วจะมีความมันของนมจะมีความมันของนมนะครับ ที่เราใส่ส่วนผสมเข้าไปนะครับ ลองไปทำทานที่บ้านนะครับ รับรองเมนูนี้สุดยอดแน่นอนครับดูคนชิมก่อนนะครับเอาโอชิลงก่อนลูก
มีชอบเปล่า
ชิมดิ
แมวกระเทียม
อ่ะ เป็นไง เป็นไงเร็วๆปิดท้ายแล้วครับ
อร่อย
อร่อย เอาก่อนไปต้องบอกเขายังไงอย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามแล้วกด
ช่
อะไรนะ
องเชฟ
ต้องเฮ็ดเลย
ช่อง YouTube ด้วยนะครับ บ๊ายบาย